คือความจริงแล้วมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกันนะ มนุษย์กับมนุษย์เนี่ย แต่ทำไม มารบราฆ่าฟันกัน ก็เพราะว่า มีอวิชชา พญามารก็ส่งอวิชชาเข้ามาบังคับ กระแสกิเลสเนี่ย ทำให้มนุษย์ ไม่มีความรู้ และไม่รู้ ว่าตัวเองไม่รู้ ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิตและจะไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้น ได้อย่างไร ไม่รู้ทั้งเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเวียนว่ายตายเกิดไหม แม้ปัจจุบันก็ยังไม่รู้เลยเดินดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้นะ ว่ากำลังถูกโลภะโทสะโมหะ บังคับบัญชาอยู่ และต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมอะไรต่างๆมันจะส่งผลเป็นยังไงจากการกระทำของตัว ความคิดคำพูดและการกระทำกายวาจาใจในอนาคตก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน ไอ้เพราะความไม่รู้ตรงนี้รวมทั้งไม่รู้ว่า แล้วใครล่ะเป็นศัตรูที่แท้จริง ของมวลมนุษยชาติ เป็นศัตรูร่วม ซึ่ง เราจะรู้คำตอบนี้ได้นี่นะจ๊ะ นอกเหนือจากฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความรู้สากลที่ทุกคนต้องศึกษา เป็นศาสนาประจำโลก นี่นะจ๊ะ เพราะทุกคนต้องศึกษานะ <laughs> จึงจะรู้ได้ หรือ ทำใจหยุดนิ่งภายในซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป เพราะท่านผอ.ได้ไปถึงตรงนั้น คือทำใจหยุดนิ่งๆอยู่ภายใน แล้วเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ความลับของชีวิตดังกล่าว ก็จะถูกเปิดเผยและเราก็จะรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงเป็นศัตรูร่วมของมวลมนุษยชาตินั้น คือใคร อยู่ที่ไหน และมีวัตถุประสงค์อะไร และทำอย่างไรจึงจะชนะสิ่งเหล่านั้นได้ ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็เป็นอยู่ได้ตัวของตัวเองได้ เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายในนะจ๊ะ เราก็จะไปรู้ตรงนั้นแต่ตอนนี้ ขอเรียนให้ทราบว่า มนุษย์กับมนุษย์ไม่ได้เป็นศัตรูกัน แต่เพราะความไม่รู้ดังกล่าวนี่แหละ จึงเกิดเหตุการณ์ร้ายอย่างนี้ ยังมีสิ่งที่อยู่ฉากหลัง ซึ่ง เป็นแหล่งกำเนิดของความคิดคำพูดและการกระทำของมนุษย์อยู่ ที่เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นแหละ ที่เขา ทำให้มนุษย์กับมนุษย์ลบกันเองอย่างนี้ ลบกันเองยังไม่พอยังมีวิบากกรรมต่อกันอีกเอามาผูกโยงเอาไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย ควรจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ซึ่งเป็นความรู้ภายในที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ด้วยวิธีง่ายๆแค่ทำหยุดใจสบายๆเท่านั้นแหละ พอไปถึงณตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้เรื่องราวตรงนี้ได้นะจ๊ะ